เออกลับไปกลับไปกลับไปกลับขึ้นกลับ
กราบดีๆลูกกราบดีๆ
กลับไปนี่เอามันไป
นั่งดีๆเป็นอย่างลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะพากลับไปนี่ เออกลับลงเอา เอานี่เอา เออ
มันมีด้วยช้างกัด เจริญบอกบอกเด็กอย่าเสียงดังเดี๋ยวช้างกัดมาซ่าน <laughs> วันนี้นะคะน้องดาวมาถึง อ่า บ้านงานแล้วนะคะมาพักอยู่ที่วัดนะคะตอนนี้ โอ้เด็กๆออกมาให้กำลังใจ คือมาตัดมาเพื่อดาวน้ำแน่ โอ้ มาถึงพ่อทอง นะ ดูอ่ะ เอาของมาฝากน้องดาวเลยกิ่งมะพร้าว
แล้วยานที่ลาอยากถ่ายรูปกับสร้างยายาน
ก้านบักพร้าวกับก้านบักพร้าว
เอามันอยู่อยู่ยืนให้ลูกกันไป
มา คนบ่ทนไหนนอนลงเอานอนลงหมอบลงหมอบลงหมอบลง เอาหมอบลง
ลูกพยานเห็นบ้านเห็นบ้าน
หมอบหมอบ ลงหมอบลง เอา
น่ารักจังเลย
เออน่ารักจังเลย
เอายืนมองแนมกล้องคุณแม่
เอาอย่างที่ยืนเลี้ยงแถวอยู่หน้ากระดานเนี่ย
เอา เออเลี้ยงแถวเลี้ยงแถว แนมกล้องแนมกล้องไม่ต้องย่านอย่าเสียงดังสร้างสิกัน
หันหน้ามาหา
มันมีด้วยช้างกัด เจริญบอกบอกเด็กอย่าเสียงดังเดี๋ยวช้างกัดมาซ่าน <laughs> เพิ่นตัวเด็กน้อยดีดีได้หล่ะอย่าเสียได้อนั่นเพิ่นใหญ่เสียขาวนั่น
ไปถ่ายรูปแล้วเต้นให้สร้างมึงก่อนเด้อ
ห่วย
ถ้าถ่ายรูปเด้เนาะ
ลูกเขาเจอไปที่ตะเมียนเต็มเต็ม
โอ้มีแต่แม่มันเต้นเป็นว่าซั่น ใส่แม่เจ้าอยู่คนไหน นี่บอกแม่เจ้ามาเต้นซั่น ค่าจ้างเด้ค่าถ่ายรูปเด้เนาะ ค่าถ่ายรูปเนาะ
คนมันยังทำแม่
อันนี้ขึ้นว่าหยังนี่ขึ้นว่าหยังนี่
ยังบอกยัง
ไอ้หยังขึ้นว่าหยังนี่แม่เขา ขึ้นว่าหยังใครตอบได้ งาไหนงวงตรงไหนงวง งวงชี้หน่อยนี่แบบนี้บ่แม่นบ่ เอาค่าถ่ายรูปเต้นให้มึงก่อนเร็ว ใส่ เน็บไปกินแล้วลูก อ่า ที่ล้อมผ่าบ่เพิ่นคือว่ามึงหลายแท้
ลองขาคืออยู่
อยากความเด็กหน่อย
โอ้มีผู้ชมมางามเหรอเด้อ งาม
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดงาม พ่อดาวบ่ใส่ผู้ใดคนนี้นะโอ้ยคนตาย
บ่ส้ม อันส้มมาสร้างงาม
ว่า
งาม
โอ้ยว่าจะพูดขี้ข้อต้องคุณงามว่าตอนนั้นผมมีเมียตัว
ไปนอนบ้านไหน
นั่นนั่น
มือแรงมือแรงพญาเลินสิไปนอนบ้านหัวหน้าค่ำคือคือตัดน้อยแต่พอท้องดาวกินอยู่เด้
ไปแล้วอ้วนมีให้ไปหาครับ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาไปหาหมองผูกก่อน ไปจับหางพ่อท้องเลยลูก ไปจับหางพ่อท้องจับหางพ่อท้อง
พ่อยังไม่ดี
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดวัดซ่าน
พ่อว่าหมองไหนนอกพี่ทองเนาะ อ่าตะพ่อแม่ก็พ่อ
พ่อใหญ่เลิน
นอนพ่อหัวแดง
พ่อใหญ่เลินฟังพ่อใหญ่เลิน
เสียง
ข่อยคิดงากนะพ่อใหญ่เจ๊กมือแรงพ่อใหญ่โพด นอนไก่มิม เสียแท้ผู้ใด
บ่ใจ
จะไปหาคนมานอนนำเลย
ไปว่าให้ตะพดเหนียวเหล็กเลยพอดี
เออพ่อใหญ่โพดนั่งเอาเหล็กพอดีมือแรง
เอาไปเก็บไปรถเนาะเดี๋ยว มันฟ้าไปใส่ทางฟ้าไปลง
อ้วนครับโหเก่งมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปต่อรถน้ำมนต์ อ่าแม่ซี่เพิ่นบอกว่าสิซื้อของฝากไว้ถ่ายอยู่วัดซ่าน แม่นค่ะ พอท้องมานำติเพิ่นนะพอทองมาด้วยใช่ไหมก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ
เอายังก็ ครับครับไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวให้กลับพักวัน วันนี้จะได้ไปกลับกลับน้องครับลูกเด้อ
อันนี้ห้องน้ำเขาได้เข้าได้ไหมแม่
ไม่ไม่รู้เด้อ
ไป ไปไปเออเออเออ เออกลับไปลูกกลับ ไปกลับไปกลับกลับ
กราบดีๆลูกกราบดีๆนั่งดีๆเป็นอย่างลูก
เดี๋ยวพอจะพากลับมาดิ เออกลับลงเอา เอาเอา เออติดตามขอบคุณครับใจดีแห้งเลยครับเด้อ
อะไรสิเขามายังบ่ต้องเขามา
พอแล้วกลับที่นั่นแล้วพอแล้วแล้ว
เพิ่นฮู้แล้วเพิ่นฮู้แล้วลูกกราบซ้ำนั่นกับพ่อ สายไฟ เอาลักบ่ได้เอามา ฝนเอ้ยอย่าตกเด้อฝนเอ้ย ลูกหลานมาขอพักเพิ่งผ้าใส่จักมือ
เดี๋ยวเรารักคนไทยไปแล้ว ฝนก็จะตก
ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC พ่อทองนะคะนี่ ที่ให้น้องดาวได้มาออกงานกับพ่อทอง มาเป็นหมู่พ่อทองค่ะ
ถามมึงมันมีความประทับใจอยู่แล้วถามเรา
โอ้พ่อทองคือมานอนใกล้เมมแท้สินอนหลับบ่ล่ะ พอโพดแหงบ่มีแม่บ้านมานำอยู่อ่ะ
เจ้ามึงโตข่อยแน่
เนาะแม่นอยู่พ่อใหญ่เลิ่นคือพ่อข่อยนอนไกลแท้บ่อยู่ใกล้ของขลังไว้ล่ะ
ข่อยมากับพระ
พอข้ามากับพระ
มากับพระ
โอ้ว่าซ่านสะพ่อเพิ่นบ่ให้เมียเพิ่นมานำดอกเนาะ
คันผีมากอะเปิดเต้นเปิดเต้นไว้ผีเข้าไปคอยออกมานอนข้างนอก
<laughs> ให้พี่น้องในเต้น
แมน
โอ้เขาท่าเขาท่าโอ้พ่อทอง คือสิขั้นคักเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถาม FC พ่อทองหน่อยได้ไหม
ถาม
ถามบอกว่ามีความประทับใจอะไรพ่อทองเหรอคะถึงจ้างมาแห่งานนี้ มาเรื่องได้งานอะไรด้วย
งาน งานผูกแขนเข้ารับราชการใหม่ครับ
อ๋องานผูกแขนเข้ารับราชการใหม่
ครับของลูกชายครับ
นะ อ๋อของลูกชาย
ครับ
หลงเสน่ห์พ่อทองดนละบอกค่ะ
โอ้จักปีเหรอพอผด
ตั้งแต่พ่อทองเฮ็ดคลิปพุ่นบอก
ครับ
โอ้นานแล้วเนาะ <laughs> ตั้งแต่พ่อทองทำคลิป
ครับ
นะคะ อันหมู่บ้านนี้เพิ่นซื้อบ้านนี้ยังคะนี่
บ้านโคกพระเจ้าครับ
บ้านโคกพระเจ้าจะตั้งแต่ซื้อบ้านเพิ่น
โอ้บ้านโคกพระเจ้า โอ้โห
เพิ่นก็ว่าปาติโท
เออ
ธรรมดาตัวนี้
<laughs> บ้านโคกพระเจ้านะคะ
บ้านโคกพระเจ้าเนาะ
ตกตกหลุมรักพ่อทอง ตกเสน่ห์พ่อทองนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำคลิปใหม่ ๆ ค่ะ
บัดนี้ คอยก็สิตกหลุมรักบ้านนี้กันเด้
ตี
อืม
พอฟ้าเมียบ่มา
เมียบ่มา
เออว่าสั้น
แม่หน่อย
เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกัน
เดี๋ยวมื้อแลงบอกกันบอกไผนี่
เงียบ
บอกไม่ใช่หน่อยเต
บอกไม่ให้หน่อย
<laughs> เดี๋ยวมื้อแลงบอกกันเด้อไม่ใช่หน่อยว่าซั่น
เงียบ เงียบเงียบเพลือแล้วเราเจอกันนะจ๊ะ
หนูว่านั่นพ่อใหญ่ทองมาแห่งานนี่ตกมันกลับบ้านอีกแท้
บ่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 
เบิ่งหญ้าแน่พุ่นน่ะ
ทำนั่นล่ะ
คักแท้ๆค่อยว่าคักคักคัก
แมลงคือบด
อันผู้กำลังไล่ซื้อว่าแม่ว่อนแม่นบ่ครับ
แม่น
แม่นค่ะ นี่แหละค่ะ
เอ้ย
ผู้เสียงดังๆบอกผู้หมุน
แม่ว่อนแม่อันนู้น
แม่นค่ะ เสียงคือกันหมดแม่ไพ่หมู่นี่ อันแกล้งนี่เพิ่นเสียงจังซี่หมดค่ะ
ครับ
โอ้แล้วแล้วค่อย
เว้าตะโลดโปดแหม
แล้วแรงแล้วหญ้าค่อยแล้วแรงแล้ว
บ่ต้องตัดแม่นบ่นี่
บ่
บ่สุดยอด
เห็นบ่หุ่น
พ่อทองอย่าตกมันนะแม่หน่อยบอก
ไม่ตกดอก
ให้แต่พ่อพดตกมันก็พอ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะเอาว่า
ค่อยเดี๋ยว ค่อยบอกบอกคุณครูไว้แล้วว่า
มาจากไหน
ให้หาไว้ให้แน่เด้อ
จากคน
ที่นอนโอ้ยเอาละ
ตีโอ้ย เนาะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม